เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:14 น.นายกรัฐมนตรีรับมอบเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์จากรัฐบาลจีนก่อนประชุมศบคชุดใหญ่พิจารณาต่อพรก.ฉุกเฉินอีก1เดือนคลายล็อกเฟส 5 ผับบาร์และอาบอบนวดรวมถึงการเตรียมพร้อมเปิดเทอมทั่วประเทศ 9:23 น.วุฒิสภาเตรียมพิจารณารายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 9:37 น.จุรินทร์สั่งพาณิชย์ทำงานร่วมกับเอกชนรับมือระบายผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเป็นระบบหลังจากปีนี้ผลผลิตมากขึ้น 20% ล่าสุด 9:50 น.อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อ 30.47 บาทขายออก 31.04 บาทยูโรอยู่ที่ระดับ 34.76 บาทต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ 38.67 บาทต่อปอนด์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup